สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็พบกับวุ้นนะคะ วันนี้ก็ก่อนอื่นเลย เพื่อนของเราไม่ได้มาด้วยนะคะ วันนี้บีมก็ติดธุระนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็มาคนเดียวเหงาๆเลย เอาเลยเข้าเรื่องเลยสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็จะมา reaction TREASURE VolKno เอ็ม วี เย้ คือยังไงเพลง B-side มี เอ็ม วี คือยังไง น้อง Hello ก็คือโดนหยิกหลังแรงมากแกเอาดี ก็คือวันนี้น้องจะปล่อยตอนสี่ทุ่มนะคะ เวลาไทยของวันที่เก้าเออ ตอนนี้ก็คือกำลังเขาดาวอยู่ สี่สิบสี่ วิ โอเคได้พูดหน่อยละกัน แล้วคือตอนปล่อยโปสเตอร์มานะคะ ก็คือแบบอื้อหือมีความเผารถอะไรใดๆ คือแบบปะทุมาก ดู teaser ไปแล้วก็คือแบบมีความคาวบอยใช่ไหม เออ คือโปสเตอร์สวยนะว่าไม่ได้ คือยังไงอะน้อง B-side คือจะเกินหน้าเกินตากับน้องไตเติ้ล Hello ของเราเกินไปแล้ว ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ไม่รีรออีก สิบ วิกับ เอ็ม วี VolKno จาก Rep Line ของ Treasure ค่ะ ก่อนจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้คือมาคนเดียวเหงาๆ เออ ค่ะ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่า let's go Treasure จี โอ เอ ที นี่ใหญ่ไกลๆนะนี่ใหญ่ตลอดกาลเลย มีรถ มีรถหุ้ย ใครขับรถฮัลโหล เพิ่มเสียงหน่อย โอ้ย ไม่แบบใช้เครนลงมาเลยเหรอ โอ้ยนี่มันมันก็ ผิด ตัวเล็ก โอ้ยรถ แกพี่แกดูรถสิบล้ออ่ะเท่อะ เออ โอ้ยใจมันเหรอแก ไม่ได้อุ้ย เจลลี่ เฮ้ยพี่ซองใส่ฟันเหล็ก พี่ซองทำไมทำแบบนี้มันเท่ พิวเช่อุ้ย มันหลุดออกมาจากอนิเมะเลย อุ้ย ว้าวเขาแล้วก็ ยังไง โอ้ระเบิดหนึ่ง ยากมาก เย้ แผ่นดินสะเทือนสุด ว้าว ว้าว ใจเย็นได้ไหมอู้ใจเย็นได้ไหม โอ้ เออเออ เชี่ยฮารุโตะหล่อมาก เออข้าปัง โอ้ มันขี่ม้าแต่ใช้เป็นรถเหรอ ไปจริงต้องมากับรถจริงๆอ่ะ เออยังไง อู้ โอ้ โอ้ ไวจีตะโกนอ่ะ โอ้ น้ำแค่นั้นคือจะดับความฮอตของพ่อแกได้เหรอจังหวะนี้ พี่ป๊อปขับรถโอ้ my god เราจะเข็ดแล้ว โอ้ดิฟจัง เออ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  เออยังไม่จบอุ๊บ What เที่ยวที่ผูกผมข้างหลังเหรอแบบถักเปียเหรอ ซี จี ไฟ เดี๋ยวชิโรเระ ขับขี่ปลอดภัยนะเพราะไม่ได้ขับเองเพราะใช้รถลากเก่ง ยังเด็กอยู่นะคะ เออเครดิตเยอะแยะมากมายเก่งอ่ะ เอ็ม วี เท่มาก ขอร้องว่ามีเท่มาก ขอมีสติและดูใหม่อีกรอบ ขอมีสติและดูใหม่อีกรอบนะคะชอบเท่มากอ่ะ เอ็ม วี เท่มากเฮ้ย เอ็ม วี เท่มาก ไม่จี เอ็ม วี ดีๆมันก็ทำได้ว่ะ <laughs> ชอบแล้วถูกใจ เอ็ม วี ดีมากอ่ะ ขอดูอีกสักรอบ เปิดมาด้วยฮารุโตะ และเสื้อมีความแบบวิบวับสุดเป็นไฟเตะโบ ลูกคอเทนเนอร์ใดๆพี่ปุ๊กเท่มากมาก
춤을 추지 비트 위에서 마치 투팍 올라서면 샤리 못
โอ้ ยแล้วกางเกงอ่ะโอ้โห
따라 What's this 버리고 올라탄 이바 달달하게 해줄게 I'm on 빌딩 원카 이후에는 근본 너도 쏘는 담당 내 조상은 원잠 옆방의 사람
แบบ
해를 보며 종이 되길 바란 짝
พี่ทูเท่มาก
들어와라
สีม่วงปะ สเล็กสีม่วงเหร ขอดูมันใช้แป๊บนึง
바람 짝퉁 들어와
ใช่นะเหมือนจะเป็นสีม่วง
번개처럼 나타나 모두
โยชิโนรีเอาเลยมาไหวก่อนแก อุ้ยถักเปียจริงด้วยถักเปียที่หาง
세월간이 셋이 모인 트리오 세월간이 셋이 모이면
มันจะนำบิฮารุโตะ ชอบความไม่ห้อยแบบจาก รถเครนใด หุ่นไม่หนึ่ง ภายใต้หน้ากากหนัง อือหือ วิชวลกันสุด
아직 배고프지 마저 못해 이걸로 맛없는 것들을 전부 다 걸어 돈을 벌어 더 노력해 정상인의 목표 다 눈 뜨고 봐 누가 왕관을 썼는지 버려
ชอบอ่ะ เออ ความตัดแบบทึบซับ พาไว้พาใจ
세월간이 셋이 모이면
อืม ตัวจี๊ดอ่ะ มันให้ feel แบบตัวจี๊ดแบบแสบดื้อ Say wow Say wow เหมือนทะลุ ดื้ออ่ะ ถ้าพี่ซอฟขับรถจริงๆ เราจะไม่ไหวเอากันนะคะ แต่ชอบความใส่ซื่อแบบ น้องเชลลี่ไปตรง รถบรรทุก โอ้ ระเบิดคือแบบ อื้อหือมาเจลงทุนหนักมาก โอ้ มุมกล้องแบบ นอนสไลด์ไปเลย เก่งมากค่ะ เท่สุดๆไปเลยค่ะ เฮ้อเกาหลีพังแน่ โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วสำห กับ เอ็ม วี VolKno โอ้โห ไม่รู้จะเริ่มมวยจากตรงไหนก่อนดีเลย คือมันมีภาพติดตาแล้วแบบแกไม่ดีมาก คือเพลงอ่ะมันดีอยู่แล้ว มันดีอยู่แล้วแบบน้องสมควรที่จะได้เฉิดฉายอยู่แล้ว แต่พอมาได้แบบดูไปกับ เอ็ม วี อ่ะ ฉากเอย costume เอยก็แบบ รักทุกวิจริงๆ ขออวยเลยสำหรับ เอ็ม วี น้อง VolKno ของเรานะคะ เออ ยังไงอ่ะ ก็คือแบบเดือด เอ็ม วี เดือดขั้นสุด แก้ความแบบไฟปะทุใดๆ คือมันมาตั้งแต่โปสเตอร์เลยมีความ spoil มาว่ามันต้องแบบปะทุน้องภูเขาไฟของเรามีความปะทุจริงๆ คือแบบ เอ็ม วี เดือดมาก ไฟลุกโชนของจริง ขอพูดทีละ member เลยเราขอไปเริ่มที่ฮยอนซอก เปิดมาว้าวสุดคือพี่แกใส่ฟันเหล็กแบบ แก แล้ว character พี่ซองใน เอ็ม วี เมื่อกี้มันมีความแบบซนแสบๆมีความแบบกวนตีนแบบหัวหน้าแก๊งอะไร feel เนี้ยเออแก character พี่ซองเมื่อกี้มีความแบบ เป็นเดี่ยวอะ <laughs> มีความแบบมีความแบบนี้ให้ความรู้สึกแบบนี้ ยิ่งฉากที่นั่งตรงตรงที่เป็นโต๊ะกลมๆเมื่อกี้แล้วพี่ซองก็มีความแบบ อะไรแบบเนี้ยมีความแบบตัวร้ายมีความแบบหัวหน้าแก๊งที่มีความแบบแสบๆกวนๆอะแล้วหน้าพี่ซองมีความแบบ อะไรแบบเนี้ยเฮ้ยซึ่งมันว้าวเราไม่เคยเห็นพี่ซองในลุคอะไรแบบนี้ไงแล้วเอาผมขึ้น ผมสั้นแล้วแบบแกเท่ไม่ไหว แต่คือแสดงสีหน้าอะไรดีมากแบบดีมาก แต่ฉันคือแบบเอ็นดูการเดินจูงรถเมื่อกี้ แบบตัวจิ๋วนะแล้วแบบเดินจูงรถเหมือนแบบเหมือนพาน้องหมาไปเดินเล่นอะ <laughs> แล้วแบบรถคันใหญ่มากแกฉันเป็นเอ็นดูแต่คือแบบเท่มันมีความเท่อยู่ในนั้น ต่อไปเปิดมาที่โยชิโนริหนุ่มคาวบอยคนนั้น แก มีความใส่ผ้าพันคอเลยคือปิดมาครึ่งหน้าแล้วผมบลอนด์คือแบบ กะฆ่ากันให้ตาย กะฆ่าให้ได้ตั้งแต่ฉากนั้นเมื่อกี้ ภาพติดตาของพี่โยชิเมื่อกี้เลยนะก็คือควบรถ ดึงรถมาแล้วแบบเหมือนจะรถสามคันป่ะแล้วพี่แกก็คือเป็น center ตรงกลางแล้วก็แบบพามพามแบบนี้ไม่เท่เท่เท่แต่พี่โยชิมีความแบบดื้อๆอะพี่โยชิมีความน่าดื้อๆใน เอ็ม วี คือแบบน่ารักมาก คนนี้พูดเลยว่าหล่อทรงพลังของจริง คือของพี่โยชิเราก็จะเห็นชุดที่เป็นคาวบอยใช่ปะก็คิดว่า เอ้ย เอ็ม วี มันต้องมา feel แบบทะเลทรายคาวบอยอะไรแบบนี้หรือเปล่า ฉันก็ไม่คิดหรอกว่า เออยิ่งกว่าควงไม้เมื่อกี้มีความควงไม้ที่ห้อยลงมาใช่ปะที่มันยิ่งกว่าก็คือการควงรถสิบล้อ อืม ควงแบบ พาพาพาแบบเฮ้ยเจ๋งไม่ไหว มันเท่อะมันเท่ตะโกน นั่นแหละพี่โยชิก็คือแบบหล่อเหมือนไม่มีอยู่จริง แบบร่างพี่เสือสิงเข้าไปเลยเมื่อกี้มองทะลุปูโป่งเข้าไปก็คือแบบ พี่เสือดูมาก มาต่อที่ฮารุโตะ ใส่สูทมันต้องแรปเท่หล่อขนาดนั้นเลยโอ้ดีทั้งตัวแบบใส่สูทแรปป่ะเอาดี ไม่ไหว แล้วคือมันจะมีท่อนแรปที่ใช้เสียงโทนต่ำๆอ่ะแล้วเป็นห้องแบบสีสีอ่ะเป็นสีสีแดงๆป้าเมื่อกี้แล้วแกคือซูมหน้าฮารุโตะไปแบบไอ้เหี้ยกะให้ตายกันเลยเมื่อกี้อ่ะหล่อมากน้องแสดงสีหน้ามาคือแบบ ไม่ไหวนะ ใครจะไหวก่อนเอาดิใครจะไหวก่อนแต่ก็คือมีความแสบความดื้อที่ยังเป็นน้องเล็กน้องเล็ก <laughs> แต่คือยังมีความเป็นแสบความเป็นดื้อความเป็นน้องเล็กใน Rap Line อันฉากที่มีความโหนไม้โหนไม้ที่แบบขึ้นไปห้อยอยู่แล้วก็โหนอะเฮ้ยดื้อมากอะไรคือแบบโคตรจะแสบเลย Rap Line ของเราก็คือโคตรจะสุดนี่แหละนะคะ อนาคตของ วาย จี เลิศมากแกคือชอบมากอ่ะก็ชอบ เอ็ม วี มากนี่ไม่รู้จะแบบต้องอวยอะไรมากมายขนาดไหนคือแกมันแบบ ต้องไป search ชมกันเองจริงๆคือ เอ็ม วี ดีมากพูดจริงก็แบบ production ว าย จี รอบนี้ เอ็ม วี คือแบบยิ่งใหญ่มากมากดีไม่ระเบิดรถสิบล้อคันเมื่อกี้ด้วยเออแต่แบบมีความระเบิดแบบรถคันนั้นคันที่น้องขี่มาแล้วตู้มแล้วก็ทะลุไปแบบแล้วฉากสุดท้ายที่แบบว่าเอารถคันใหญ่ไปลากรถคันเล็กแล้วคือแบบ drift กันแบบโอ้จริงๆหรือเปล่า <laughs> จริงๆกันหรือเปล่าเออคือขับรถแบบ drift ขั้นสุดเออเอาเป็นว่าน้องถ่ายทอด เอ็ม วี กันมาให้รู้สึกว่า โตแล้วสินะ นี่มันคือการเติบโตแล้วสินะ สละภาพหนุ่มดอกไม้ในวันนั้นออกไปหมดแล้วสินะแกคือน้องโตมากอะ เอ็ม วี นี้คือแบบมันให้ feel แบบ bad bad อะโอ้ เริ่มแล้วค่ะทุกคนน้องๆก็คือเริ่มเติบโตกันจริงๆแล้วเริ่มเลย เขาคือคาดหวังเลยนะว่าต่อไป เอ็ม วี ก็คือน่าจะดูโตขึ้นกันแล้วหรือเปล่าอะไรยังไง เออแต่อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือตอนแพนกล้องความตัดฉับ ก็คือดีดีมากแบบแกมันรู้จังหวะแบบการซูมเข้าไปแบบเอ้ยช็อตนี้ดีคือมันตัดมันดีอะคือมันหล่อคือมันดีคือแบบโคตรอันตรายพูดแค่นี้ พูดเลยว่ารถดับเพลิงต้องเข้าจังหวะนี้คือไฟลุกไม่ไหวแล้วเอาเป็นว่าฝากน้อง VolKno เรปของ Rap Line เราไปด้วยนะคะ unit นี้คือแบบสุดจะปังนี่ก็คือรอคาดหวังกิจกรรมการโปรโมทของน้อง VolKno เหมือนกันว่าจะมีไปขึ้น stage อะไรหรือเปล่าอะไรยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันว่า วาย จี ส่งอะไรไปไหมหรือว่ามี content อะไรก็เดี๋ยวต้องไปติดตามชมกันเลยดีกว่าอ๋อแล้วก็อีกเรื่องสำคัญเรื่องนึงก็คือเราก็ทราบข่าวแล้วเหมือนกันนะคะก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะทราบข่าวแล้วเหมือนกันสำหรับการทำกิจกรรม member สิบคนของ Treasure ในอนาคตนะคะอย่างแรกก็คืออย่างที่เรารู้กันเลยว่าตอนแรกเป็นการพักงานของน้องเอ่อเยดำกับมาชีเนาะก็คือเยดำก็จะขอพักงานไปทำการเรียนเรื่องของการแต่งเพลงหรืออะไรใดๆประมาณนี้เนาะแล้วก็น้องมาชีเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่ทางค่ายก็ไม่ได้แจ้งออกมาว่าเป็นอะไรยังไงเนาะเออแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อนข้างที่จะรอนานนั่นแหละแล้วก็รอข่าวดีว่าเออเดี๋ยวน้องจะกลับมาแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วความจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ที่จะถึงในอีกสองสามสี่ห้าวันนี้อีกก็เราก็คาดหวังว่าเออเดี๋ยวน้องก็น่าจะกลับมาทันคอนเสิร์ตแน่ๆเลย แต่ก็ไม่ได้เป็นดังที่หวังเนาะทุกคนก็น้อง ก็ขอยุติการเป็นสมาชิกของวง Treasure ทั้งน้องมาชีแล้วก็เยดำเลย เชื่อว่าหลายๆคนก็ ช็อกแล้วก็ตกใจ เชื่อว่าเป็นเรื่อง sensitive ของเทอมีในตอนนี้คือเป็นแผลที่ต้องรักษากันยาวนานจริงๆ ทางนี้ก็คือแบบ ซึมคือแบบไม่ไหวจริงๆ เชื่อว่าเทอมีหลายคนก็น่าจะมีอาการประมาณนี้ คือเราก็เคารพการตัดสินใจของน้องนะคะว่าน้องจะ เลือกในเส้นทางที่ดีแล้วที่ถูกต้อง เชื่อว่าน้องก็คิดมาดีจริงๆแล้ว คือน้องอยู่วงการนี้มาก็นานกว่าจะแบบ trainee กว่าจะเดย์กว่าจะผ่านรายการกล่องแบบน้องผ่านอะไรเยอะแยะมามากมายจริงๆเนาะอืมเชื่อว่าการตัดสินใจของน้องก็ เออเราต้องเคารพการตัดสินใจของน้องอะคิดว่าน้องเลือกทางที่แบบ มันก็เป็นความสุขของเขาเลยเนาะเราก็ต้องยอมรับให้ได้ ตื่นมามันคือความจริง เราต้องรับมันให้ไหวอืม คือแอบเศร้ามากๆไม่ได้แอบเศร้ามากๆคือแบบเออพอนึกถึงมันก็แบบ เนาะนั่นแหละ เอาเป็นว่าเราก็มายินดีกับเส้นทางใหม่ที่น้องๆได้เลือก เออแล้วก็ รอติดตามผลงานทั้งสองคนได้ในอนาคตหวังว่าน้องๆจะมีการเคลื่อนไหวให้เราได้เห็น เนาะ เศร้าได้แต่อย่านานเพราะว่าน้องๆก็คงไม่อยากจะเห็น เราเศร้าเนาะอืมก็ เดี๋ยวจะรีบฮีลใจตัวเองให้ได้เร็ว แม้จะยากมากๆเลยในช่วงช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ผ่านเวลานี้กันไป แล้วก็รีบกลับมาสดใสเร็ว เราอาจจะเรียบเรียงไม่ถูกทุกคนเพราะว่ามันแบบเพิ่งผ่านมาแบบหนึ่งวันก็จริงแต่มันยังรู้สึกแบบ มันฝันอะ อยากให้มันเป็นฝันจริงๆอยากให้มันเป็นแค่ความฝันนะแบบตื่นมาแบบไม่ใช่ความจริงเราก็เสียดายมากที่ ตั้งแต่ตอนที่น้องมาไทยเราก็คาดหวังว่า คอนทัวร์เอเชียรอบหน้าที่น้องมาประเทศไทยน้องก็ต้องมาครบกันสิบสองคนแน่เลย มันต้องแน่ๆอ่ะคือไม่ได้แบบคิดเลยว่า มันจะเป็นแบบนี้ จริงๆแบบ คือรอแค่ข่าวดีว่าน้องกลับมาแล้วนะ จริงๆคือรอแค่ข่าวนี้ข่าวเดียวอะ แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็น <sighs> แบบ ก็ขอให้ทูเมทุกคนแล้วก็น้องเทโชก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไป กันด้วยดีนะคะทุกคนเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ก็ฝากกับน้อง เอ็ม วี VolKno แล้วก็กิจกรรมของ Treasure ในอนาคตด้วยนะคะทุกคน ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย